อะไรคุณ ทำไมมัน อีอีฮะ ฮะ <laughs> ไอเรื่องขี้โม้ได้อีกแล้ว เอา จะเบิ้ลเลยเหรอฮะ ฮะ จะเบิ้ลสองเลยเหรอจุดเดียวเนี่ย โอ้ สวยอยู่สวยอยู่รุ่นนี้สวยอยู่ นี่ไอเรื่องจะครัวปลายดู เห็นไหม ครับเราตัก
น้ำเดือดแล้วนะ
ล้างข้าวปลา เราจะล้างสะอาดแล้วครับรอบนี้ เตรียมตัวลงหม้อแล้ว เติมน้ำมันก่อนครับ ก่อนออกเดินทาง แวะเติมน้ำมันก่อนครับ ออกเดินทางแล้วครับหลังจากเติมน้ำมันเสร็จ ครับ หลังจาก ดันดอยมาหลายโค้งแล้วเห็นตูดอาจารย์ยาแล้ว อาจารย์ยาถึงแล้วครับถึงจุดนัดพบแล้ว เอารถนี่ไปติดเบอร์เด้อแล้วก็ใครสนับสนุน แรลลี่อ่ะ โอ้ยวิ่งเอาซะเหยียบจนรอบ 3,000 เลยเนี่ย <laughs> ติดป้ายเลย ทำไมอีกเที่ยวหนึ่ง ไม่ไหว ติด
ติดตูดอยู่
ติดตูดอะไรพอขึ้นดอยหายเลย <laughs> ใช้รถอะไร
รถอีซู
TFR เมื่อกี่แรงมานี่
90
90 คนดูกี่แรง
คนเกินร้อย
<laughs> ไปลุยต่ออาจารย์ ทันอาจารย์ยาแล้วครับสามแยกอาจารย์ยามานั่งรอ ไปต่อแล้วครับ อุปสรรคครับ เราต้องผ่านป่า ต้องผ่านผักตบชวา สะบัดหางอาจารย์สะบัดหาง เดี๋ยวมันก็ออกเอง
แรกโอ้ย ไว
ขึ้นไวไหม เครื่องเขาแรงเลย <laughs> ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา วันนี้เราก็จะมาตกปลากดเหมือนเดิม ครับ วันเสาร์ มาตกปลากด กินไม่กินครับ น้ำ ไหลนิดๆครับ ก็ยังมาตก ครับ อยากมาตกกับวันนี้ <laughs> โอเคครับลุยกันเดี๋ยวมาดู เป็นไงคุณ นะ ได้ไหมโอ้โห ชุดนักรบเลยยุงเยอะวันนี้ สุดยอดเอาใส่กระชังก่อนครับ หนึ่งตัวละ คุณ ปลาอะไร ทำไมมันใหญ่ไม่ใจ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด เสียงอะไรคุณ ฮะ เอาแล้วเหรอ เอาเหรอเหยื่อเรื่องเอาเหรอ โอ้ยใหญ่ไหมใหญ่ไหม ยก โอ้ มายกเลยยกเลยวืดเลยวืดเลยวืดวืดวืดโอ้โห โอ้ย เห็นไหมครับ สุดยอดสุดยอด มาเข้ากระชังเลย คุณ มีตัวไหม ว้ายเอาหางกินก็มี <laughs> เอาแล้วครับ ทั้งตกเองทั้งถ่ายเองครับ เอาละ ครับแน่นอนครับแน่นอน เรียบร้อย ครับใส่กระชังครับใส่กระชัง สวย ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คนตกหลับ <laughs> คนถ่ายตก โอเคครับ ไหนดูซิอะไร ทำไมมัน ตึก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  ใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ เฮ้ย โชว์ใกล้กล้องแท้ฮะ <laughs> อะไรคุณ ทำไมมัน อีอีฮะ ฮะ <laughs> ไอเรื่องขี้โม้ได้อีกแล้วดู ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยมาเลยมาเลยเอาเข้ามาใกล้ เข้ามาทางนี้ทางนี้ ตักหรือว่ายกเขาใส่นี่ <laughs> ฮะ ตักหรือว่ายกเขาใส่ <laughs> เอ้ย โทฟี่มาอีกแล้วครับ ไม่มีพลาดครับ โอเค สุดยอดละ โอ้ จะเบิ้ลเลยเหรอฮะ ฮะ จะเบิ้ลสองเลยเหรอจุดเดียวเนี่ย ใหญ่ไหม โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตักก่อนตักก่อนดูเสียว เปิดหน้าลอกให้หน่อย โอ้ยใหญ่ขนาดนี้ยังจะยกขึ้นมาเฉย โอ้ สุดยอดสุดยอด เอา เป็นไงทีเนี้ย บอกแล้ว โอ้ สวยอยู่สวยอยู่รุ่นนี้สวยอยู่ สุดยอดสุดยอด อีกตัวโอ้โหไซส์สวยครับ ปลาไซส์สวยตัวใหญ่ ครับกลับบ้านแล้วครับ หลังจากตกปลาโดนทั้งฝน ครับ แล้วก็น้ำไม่ไหล น้ำใส แต่ก็ยังมีตัวครับ เดี๋ยว เราไปต้มปลากินกันบนดอย วันนี้สนุกกับอาจารย์ยา
ไม่อยากขึ้นตอนนี้
ครับ
ไม่เขาไปตกปลามา
วันนี้ได้ปลามาก็ เดี๋ยวต้ม ให้อาจารย์ยา
อ๋อปลาก้นเหลียง อันนี้ปลา
กิน ร้อนๆสดน้ำมันร้อนครับ
แต่นี้กูอยากไปจำน้ำน่าน
วาดวังครับแม่ เรื่องจากวาดวัง
<laughs> นี่ครับวันนี้จะกินข้าวกับอาจารย์ยานี่
ฮะ
ครับ
กดอะไรเนี่ยกดแก้วนานี่
คนเหลียงคนเหลียง
นานี่
อาจารย์นี่ไอเรื่องจะครัวปลาให้ดู เห็นไหม ไอเรื่องที่ครัวเป็นนี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันโดนกดดันบ่อย
นี่ตั้งใจตะวะแล้วล่ะแกงส้มนี่นะ
โอ้อาจารย์
มาเดียวอย่าแกงก็ว่ามันแรงบรรยากาศ
นี่กะ
ถ้าได้มาตกปลานะมันได้อยู่แล้วอาจารย์
ว่าไปแก
ครับ
งตูนเนี่ย
เดี๋ยวเผื่ออาจารย์ยาอยากจะ นั่นเนาะเดี๋ยวเราตัดแล้วก็ล้างเลยเนาะคุณครับ ล้างข้าวปลา เราจะล้างสะอาดแล้วครับรอบนี้ เตรียมตัวลงหม้อแล้ว เรียบร้อยอาจารย์ ทีนี้ขยะแล้วก็เก็บแล้ว เก็บขยะ อร่อยแน่อาจารย์ทีนี้ ครับเริ่มปรุงกันแล้วครับ นี่ครับน้ำปลาร้าหลังจากที่เราใส่น้ำปลาร้าแซ่บหลาย ครับเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวอาจารย์ยาชิมดู ยังขาดน้ำปลาร้าอีกไหมอาจารย์ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
โอเคละ
โอเคแล้วเหรอ ผมว่าใส่แหมน้อยนะไม่ใช่แซ่บเยอะๆ โอ้ยอาจารย์เอ้ย ครับ ปรากฏนะ ได้มาสดๆโอ้ในถังยังมีอีกนะเนี่ย
มีส้มอย่างน้อยก็ได้
อ้าวมาดูครับ ปลาที่เราไปตกมาโอ้ ไม่แห้วนะครับนี่ ไปกับไอ้เรืองไม่มีแห้วครับ มีแต่ได้ซื้อกลับอ้าว <laughs> ไม่ใช่เซลกันเล่นโอ้ยมันจะไปแห้วได้ไง
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
โอเคละ
ครับ มาจบแล้วอาจารย์เอ้ยป่ะเรา ครับตั้งห้านนู่นละ ตั้งห้านนู่นละ ครับไปลุยกัน อาจารย์ตักเยอะๆตักเยอะๆอาจารย์ มาเที่ยวหน้ามันจะได้มันๆครับ ตักเยอะ
ห่อนึ่งถุงก็มี
โอ้ยสุดยอดเนาะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมากอะไรเนี่ยอาจารย์ โอ้โห ยังไม่ได้ขอสามชาอะไรมันใส่แล้วเต็มที่แล้ว <laughs> แล้วแต่ชอบอาจารย์เอ้ย สุดยอดสุดยอดโอเคโอเคครับ ครับหลังจากที่เรา กินข้าวเสร็จก็พักผ่อนเรียบร้อยปุ๊บก็ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ อาจารย์กลับบ้านแล้ว ทุกครั้งที่กลับบ้านก็จะมาพักกัน บนดอยนี่แหละครับ นอนพักกันเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางต่อ ครับ กลับบ้านแล้วนะครับ